ช็อปอยู่ไหนก็ช็อปทุกที่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม mini vlog 4 day 3 night กันที่สิงคโปร์นะคะ นี่ก็รอเครื่องออกนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนวันแรกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ระหว่างรอพี่เช็คอินแล้วก็หาอะไรกินนะคะ แล้วก็ไป warp กันต่อที่ The River Walk นะคะ เราก็มากินมื้อเย็นกันนะคะที่ร้าน Jumbo Seafood นะคะ ทุกคนเรารู้สึกว่าเฉยๆมากสำหรับร้านนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นจุดเช็คอินของสิงคโปร์นะคะคือ Merlion Park นะคะ ไปถ่ายรูปกัน แล้วก็กลับโรงแรม วันที่ 2 นะคะ แล้วก็ไปกิน brunch กันที่ร้าน Neptune นะคะ แล้วเราก็นั่งรถไฟต่อกันไปที่ Art and Museum นะคะ warp ไปวันที่ 3 นะคะ Breakfast ของเราเป็นร้าน Toast Box นะคะ อร่อยมาก แล้วก็ไปต่อกันที่ Universal Studio สนุกมากทุกคนยิ่งมีบัตร Express นะ คือไม่ต้องไปต่อแถวเลย แล้วเราก็มากินมื้อเย็นที่ไหตี้เหลานะคะ เรารู้สึกว่าเหมือนที่ไทยมาก แต่ก็ด้วยความเหนื่อยก็อร่อยนะคะ เดินทางมาถึงวันที่ 4 ของเรานะคะ วันสุดท้ายแล้วก็ไปกันที่ Museum of Ice Cream นะคะ สนุกดีค่ะทุกคนแล้วก็ไปต่อกันที่สนามบินกลับไทยกันนะคะ ว้ามาที่ถึงไทยแล้วนะคะ Thank you for watching. Bye bye.